ของจะดังเพราะคนตี ศิษย์จะดีเพราะมีครู สิบ กรกฎาคมนี้ ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีแสดงความกตัญญู ในงานปาเจราบูชาครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไหว้ครูครอบครูศิลปินดารานักแสดงและบุคคลทั่วไป โดยครูเบศพ่อครูรังสิกาศนฤรัชวาทครูผู้ประกอบพิธีราชรางวัลบุคคลต้นแบบเทิดแผ่นดิน สาขาครูอาจารย์ปูชนียบุคคล รางวัลบุคคลสำคัญแห่งปีสาขาเจ้าพิธีกรรมจิตตานุภาพ พบกับการแสดงจากเหล่าศิลปินดารามากมาย อาทินุจรีศรีราชา ดาวมยุรี อาภาพรนครสวรรค์ วิวชัชวาลอาสยาม โอเล่ณภูพัฒน์ ดัมมี่ทาวิน เจนนิเฟอร์แบงค์ ชานนท์พลกองเสง และเหล่าศิลปินลิเกชั้นนำอาทิ พรเทพพรทวี ดวงแก้วลูกท่าเรือ สิบทิศหอมหวน ปนัดดาอยู่ยั่งยืน ต้อมนิรันดร์อัญชลี โตโต้อภิวันอัญชลี ยิ่งใหญ่อยู่ยั่งยืน ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นณสโมสรหมู่บ้านเมืองประชา ใกล้เคียงแยกบางคูวัดจังหวัดปทุมธานี โทรสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด หก หนึ่ง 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 สี่ สอง